เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอุลตร้าแมนที่สวมเกราะ
ครับ
ลองดูซิว่าที่เรายกตัวอย่างมาห้าตัวนี้ชุดเกราะจะสวยขนาดไหน
อืม อ่าครับผม
อ่าเริ่มต้นด้วยตัวไหนครับคุณแจ๊ดฮะ
กับอุลตร้าแมนเบรซ่า
อ่า
ฟาดันอาร์เมอร์
ร่างฟาดันอาร์เมอร์เนี่ยถือว่าเป็นร่างสุดยอดของเบซ่าเลยก็ว่าได้เป็นนกฟาดันใช่ไหม
อ่าใช่ อ่าใช่ครับผม
มาเกาะที่หัวหนาว
อ๋อหัวหนาวอะไร หัวหนาวมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงหำ
<laughs> อ่ามาเกาะที่ไหล่แล้วกัน
อ่าครับผม
ซึ่งมันจะเป็นลายเปลวไฟลุกขึ้นมาแบบนี้เลย
ใช่ครับผม
สังเกตไหมว่าเบซ่าเนี่ยลวดลายของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยสมมาตรกัน
อ่าแน่นอนฮะ
แต่ว่าฟาดันเนี่ยก็มาช่วยให้อีกข้างเนี่ยเออมันมันจะสมมาตรกับด้านข้าง
เราคิดเองเปล่า
เฮ้ยมันผมไม่ได้คิดไปเอง
อ๋อครับ
ก็โดดเด่นไม่แพ้กันแล้วกัน
อ่ายังไงฮะ
ข้างซ้ายก็โดดเด่นทางด้านลวดลาย
เออ
ข้างขวาก็โดดเด่นทางด้านชุดเกราะของฟาดัน
อ่าครับผม
และตรงกลางเนี่ยสังเกตว่าเบซ่าเนี่ย
มันมีอะไรฮะ
มันก็จะมีแบบคล้ายๆกับเถาวัลย์เนี่ยเปลวไฟเนี่ยมันล้อมรอบคาร์เลอร์ทัมเมอร์เอาไว้ตาหน้าตาไม่เปลี่ยนนะ
อู้ อ่าใช่
หน้าตาคงเดิมเปลี่ยนแค่เกราะตรงนี้ตรงนี้จบ
อ่าครับ เออ ใช่ครับผม
สวยแน่นอน
โอ้โห
นะครับ
เพิ่มแค่สีส้มๆเนี่ยนะสวย
มีปัญหาอะไรแฟนคลับเบซ่าเขาเยอะทั้งประเทศแฟนคลับเบซ่า
มึงไปถามใครมาทั้งประเทศ แต่ก็โอเค โอเค
<laughs> โอเคไอ้ภาค movie ไหม
อ่ะยังไงครับ
เด็กเนี่ยทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเกือบพังพินาศ
เออใช่
เพราะเด็กแค่คนเดียว
น้อยใจพ่อเออ
เออ พ่อแม่ไม่รักฉัน
เออ
ว่าไปนั่นนะครับสำหรับตัวของเบรซ่าตัวนี้
อ่า ครับผม
ถือว่ารูปร่างหน้าตาใช้ได้เลย
อ่าครับ
นะครับอ่ะตัวต่อมาครับอันดับที่สี่
อุลตร้าแมนอาร์คกาแล็กซี่อาร์เมอร์เนี่ยคุณมอส
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนอาร์คกาแล็กซี่อาร์เมอร์เนี่ยโผล่มาล่าสุด
ใช่ครับผม
โผล่มายังไงคุณแจ๊คมันโผล่มายังไง
มันโผล่มาเนี่ยเหมือนกับว่าควงสว่านเนี่ยไปกระเทาะหินอะไรสักอย่างหนึ่ง
กระเทาะขี้หมาหรือเปล่า
อ่าไม่รู้เหมือนกันนะ
มันเป็นเป็นหินอะไรสักอย่างหนึ่งจนเกิดกลายเป็นคิ้วอีกอันหนึ่ง
ครับผม ใช่ กาแล็กซี่อาร์เมอร์คิว
เออ Galaxy Armor คิ้วทำให้เขาได้เกราะตัวของ Galaxy Armor มา
อ่าครับผม
ซึ่งก่อนนี้จะมีสีสันที่ฉูดฉาดตามาก
อ่าแน่นอนฮะ
ถ้าเกิดสังเกตจะมีการไล่จากสีฟ้าเนี่ยมาสีชมพูและก็ลงมาอีกเป็นสีม่วงเป็นการไล่สีที่มาจากสว่างไปหามืดโอ้โหก็ถือว่าโดดเด่นมาก
ใช่ครับ เออ ใช่ครับผม
ดีกว่าตัวของเดกเกอร์ไหม
ผมว่าดีกว่า
ลายอวกาศตรงนี้เลยนะ
เฮ้ย อันนี้เป็นชุดเกราะเลย มันมีแสงวับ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 ดีกว่าดิ
อ๋ออันนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในซีรีส์เนี่ยแสงมันจะวับวาบ
อ่าครับผม
วับวับแบบแบบมันดูจ้าบ
อ่าใช่ครับผมจ้าบโอ้โหโบราณมากเลยนะฮะ
เออ เอาทำไมอ่ะปากกูอ่ะกูจะพูดอะไรก็ได้
<laughs> อ่าครับผม
นะครับอันนี้เห็นนะมันจะมีคล้ายๆกับตรงเนี้ยอ่ะคอปกคล้ายๆกับแดกคูล่า
เออ โอ้โห
มันเข้ากับธีมฮาโลวีนไง
อ๋อละ
เออ
เราคิดไปเองไง มันเป็นเกาะอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs>
ชุดเกราะไฟกับน้ำของมันมันก็มี
อ๋อมันมี
เออ มันก็มีหมด
อ๋อมันมีคล้ายๆกับปกคอเสื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มตรงนี้มาด้วย
มันมีอยู่แล้วใช่ ครับผม ใช่ใช่ใช่
ตรงอ่าเกราะแขน
ใช่ครับผม
อ่าเกราะแขนก็จะมีแบบคล้ายๆกับเหมือนกับชุดเกราะไรเดอร์เลยนะ
จริงฮะ
นี่ผมตกใจเหมือนกันว่าอุลตร้าแมนหรือว่าไรเดอร์
อ่า
แต่ว่าหน้าตาเนี่ยยังคงเดิม
ใช่ครับผม
คล้ายๆกับเบลซ่าเมื่อกี้แต่ว่าแค่สวมแค่เกราะอันนี้ต้องนะว่าแค่สวมเกราะเฉยๆ
อ่าครับ อ่าครับ
นะครับอ่าตามนี้แล้วกันนะครับอ่าส่วนขาแล้วกัน
อ่าครับผม
ส่วนขาก็จะคล้ายกับส่วนแขนแหละแต่ก็จะมีรูปคล้ายๆกับรูปแบบอ่าเป็นคล้ายๆกับกากบาทกากบาทที่แบบเนี้ย
อ่าครับ เออ อ่าเป็นเหมือนกางเขนแล้วก็
กางเขน
ระยิบระยับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ระยิบระยับกันไปก็ถือว่าสวยและดูเป็นธรรมชาติมากๆ
เออนะฮะ ใช่ครับผมว่าดูสวยกว่าไอ้สองเกาะแรกอ่ะผมชอบว่ากว่าร่างนี้
สองเกาะแรกเออใช่
อ่า
สวยกว่าเบซ่าไหม
สวยกว่าแน่นอน
อ๋อพวกแฟนคลับอาร์ในทั้งประเทศ
เออใช่
ผมบอกเลยไม่สวยกว่าได้ยังไง
ใช่เขาเขากำลังฉายอยู่
เออ
แฟนคลับเขาต้องเยอะกว่าเด
ตุ๊กตุนต้องมีแล้ว
ได้ใช่
<laughs> ได้ใช่ <laughs> ต่อไปดีกว่าครับอันดับที่สาม
ครับผม Ultraman ออฟ Lightning Attacker เนี่ยคุณบอส
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนออฟร่างนี้เนี่ยเป็นการรวมร่างระหว่างตัวของกิงกะและก็เอ็ก
อ่าครับผม
แน่นอนว่าตัวของออฟก็ทำการฟิวชั่นกลายเป็นร่างนี้ซึ่งเกาะแต่ละเกาะเนี่ย
อ่า อะไร
ผมบอกเลยว่าดูอลังการงานสร้างมาก
มันเกาะอะไรของมึงมันเป็นร่างมันไม่เห็นสวมเกาะอะไรเลย
เอ็กใช้เกาะไหม
ก็ใช้
เออเห็นไหมมันก็ใช้เกาะ X เหมือนกัน
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นการรวมเกาะระหว่างกิงกะเพราะหน้าตาก็เปลี่ยน
อ๋อครับ
หน้าตานี่คือเปลี่ยนจากตัวของแอร์ออฟเนี่ยกลายเป็นของกิงกะที่เป็นสีฟ้า
อ๋อ
และก็เป็นคิ้วและก็เป็นสีฟ้าแบบนี้เป็นการรวมสีฟ้ากับสีแดงได้เข้ากันชิบหายนะครับและก็ตรงรูปตัวสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีขีด
อ๋อไงฮะ เออใช่ว่ะ อืม
X ตรงนี้ด้วย
เออครับ
และก็จะมีเกาะเนี่ยเกาะเหมือนซิกแพคกับเกาะแดงๆซิกแพคไล่ไล่เฉียดลงมานะครับและขาเนี่ยสังเกตว่าขาอุลตร้าแมนก็จะเรียบๆแต่ขาเนี่ยก็จะเป็นเกาะเกาะลงมาเลยซึ่งเกาะทั้งตัว
ใช่ครับผม อ๋อ อ่าครับ
เออแต่คุณแจ๊คได้เกาะเมียแดกนี่จริงเปล่า
ไม่มึงอะแหละ มึงอะเกาะแดก กูจะไปบอกที่บ้านเขาให้หมดเลย ระวังตัวไว้มึงอะ อ่ะ
คือไม่ได้ยอมไม่ได้
อ่ะดูดูด้วยเปล่า
อ่ะส่วนของตัวของขาเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวของกิงกะ
เป็นยังไงฮะ อ่าใช่ครับผม
ที่มีสีฟ้าและก็สีแดงแซมๆกันไป
ใช่ฮะ
ซึ่งผมบอกว่าผมชอบออฟร่างนี้มาก
โอ้โห
เป็นร่างที่หนึ่งในดวงใจเลยแฟนคลับอุลตร้าแมนออฟทั้งประเทศผมจะบอกไว้ให้
อ่าละ ก็ใช่ไง
เออมันจะไม่ชอบร่างนี้ได้ยังไง
อ๋อนะฮะ
นะครับอ่ะเป็นร่างสวมเกราะแล้วกัน
อ๋อสมเกาะ
สวมเกราะใช่ไหม
มึงคิดเอาเองสมเกาะ แค่ล่างมันดูเหมือนเกาะแค่นั้นเอง
ไม่ผมไม่รู้อะแต่คุณจะพูดชื่อ
<laughs> บทมันมาอย่างนี้ไง
โอเค
เออผม
ก็เอาแล้วแต่ถูกใจเราแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนข้องคับใจเนี่ยก็อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้ว่าพี่เกาะนี้ก็สวยเกาะนั้นก็สวยเม้นมาใต้คลิปได้เช่นเคย
เออ อ่า ใช่ ใช่ครับ
นะครับอ่ะตัวต่อมา
ตัวต่อมาฮะกับ Ultraman X Beta Spark Armor นั่นเอง
อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าโผล่มาในภาค movie
ใช่ครับผม
movie ใหญ่ของ X เลยก็ว่าได้
อ่าครับ
ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยคือ X X อย่างที่เราบอก
โอ้ เออว่ะ
และชุดเกราะเนี่ยเป็นการรวมกันระหว่างอะไรนะโกโมราใช่ไหม
อ่าครับ
โกโมราแล้วก็เป็นพลังของทีก้าใช่ไหมทีก้ากับ
อ่า
Ultraman นี่
ทีก้า Ultraman
ทีก้ากับ Ultraman โกโมราอะไรล่ะ ทีก้ากับ Ultraman แล้วกันอ่ะ Ultraman ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งทีก้าก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นการรวมกันระหว่างยุคสมัยสามยุคสมัยด้วยกัน
<laughs> อ่าครับผม ใช่ครับผม อ่าครับ
มียุคสมัยของโชวะเฮเซแล้วก็ตัวของ
อืม
New Generation อย่างตัวของ
อ่า
X
ใช่ครับผม
การเป็นเกราะแบบนี้ซึ่งเกราะแบบนี้จะมีสีทองเนี่ย
อืม
แซมมา ไล่มาเป็นขีดมาแล้วก็กากบาทพร้อมกับปุ่ม
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
customer ของ X ที่เป็นกากบาทเหมือนกันนะครับเป็นไงคุณแจนะฮะ
โอ้โห ผมว่ามันดูเข้ากับร่าง Exit X นะเพราะว่าชุดเกราะเนี่ยมันเป็นสีเงินแล้วก็สีทองเพราะว่าร่าง
เออ เออ
Exit X เนี่ยมันเป็นสีเงินอยู่แล้ว
อ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าร่าง เอ็กซ์ ซี เอ ที่ออกมาตอนแรกเนี่ย
เออ
ผมคิดว่ามันยังขาดอะไรไปบางอย่าง
อ่าครับ
ซึ่งพอมาสวมเกราะอันนี้เนี่ยเอ้ยผมว่าเข้ากันเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
ผมว่าดูดีเลยก็ว่าได้
โอ้โหครับ
ที่จริงอุลตร้าแมนเอ็กซ์มันต้องสวมเกราะตลอดเวลาจะให้เขามาเป็นร่างเปล่าๆง่ายๆไม่ได้หรอกจะบ้าเปล่า
อ๋อ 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 ความคิดมึงหรือเปล่า
แฟนคลับ X มันทั้งประเทศเนี่ยมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
อ๋อ มึงแฟนคลับทุกตัวทั้งประเทศอ่ะ
<laughs>
ก็แน่นอนแต่เขาดูอุลตร้าแมนไง
อ่า
อุลตร้าแมนเขาต้องเป็นแฟนคลับทุกตัว
อ่าเขาชอบใช่ไหมเออ
เอ อ ใช่ฮะใครรักอุลตร้าแมนเนี่ยต้องเป็นแฟนคลับอุลตร้าแมนทุกตัว
อ่า
วู้
นานๆเราค่อยมาทำอุลตร้าแมนนะไม่ค่อยหลังๆไม่ค่อยทำอุลตร้าแมนแต่ว่ารอบนี้คือว่าหลังจากที่คลิปรีวิวมันมันเด้งเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ครับผม อ่าครับ
กูเลยกลับมาทำอุลตร้าแมน
ใช่ดูกันด้วย
<laughs> เอ้าอันดับที่หนึ่งก็คือ
อุลตร้าแมน Shining Ultimate Zero นั่นเองฮะ
อ่าผมบอกเลยว่าร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ค่อนข้างที่จะเงางามมากในภาคของ Galaxy Fight นะครับโผล่มาเนี่ยโอ้โหประกายสีเงินสีทองมาเลยการรวมกันระหว่างชุดเกราะ Ultimate และก็ร่าง
เออครับ
Shining ของเขา
โอ้โหครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆในช่วงแรกๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แพ้เป็นไปได้ยังไงวะแพ้ได้ไงวะ
จริงฮะอ่าครับ มันคือมันพลังมันยังมันดูควบคุมไม่ได้
อ๋อมันยังควบคุมพลังตัวเองไม่ได้เพราะ
ใช่ครับผม
ร่างนี้มันใช้พลังเยอะมาก
จริงฮะใช่
แล้วดวงตาของซีโร่จะเปลี่ยนไป
เออยังไงฮะ
จากเดิมเนี่ยเป็นสีเหลืองตอนนี้เป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้า
เออ อ่าครับ
นะครับให้เข้ากับตัวชุดเกราะเพราะข้างหลังเนี่ยตรง
อะไรฮะ
ตรงกระจุกตรงเนี้ยกระจุกกระจุกปีกตรงเนี้ยก็จะเป็นสีฟ้าเป็นสีฟ้าเป็นดวงๆ
อ๋อ โอ้โห
และคาแรคเตอร์เมอร์ก็จะเป็นสีฟ้า
อ่าครับ
แต่ว่าอย่าให้เขาเนี่ยกลายเป็นร่างธรรมดานะ
อ่าทำไมอ่ะ
เพราะเขาเนี่ยจะเหมือนผ้าคีริ้วอีก
<laughs> พอไม่มีแสงส่องประกายเนี่ย
เออพอ
ไอหาหมอง
พออยู่ในซีรีส์หรือว่าในภาพพิเศษโอ้โหแสงเปล่งประกายมากดูสวยงามมาก
อ่าใช่จริงฮะ
พอเวลามาอยู่ใน live action หรือว่าเป็นร่างทั่วไปเนี่ยโอ้โหผ้าคีริ้วชัดๆชิบหาย
เออ ใช่ออกมาสักออกมาตาม stage show นี่หมอง
หมองหมด
เออ
หมองหม่น
เออครับผม
เออหม่นมอง
อะไรของมึงฮะ
<laughs> แต่ว่าแฟนคลับซีโร่ทั้งประเทศ
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่าเออาร์แล้วก็ซีโร่จนผมรำคาญนะ
ใช่โอ้โห
มีเด็กคนนึงบอกพี่ซีโร่ไม่มาเหรอพี่ผมจะตบปากให้
โอ้โหทำไมอ่ะ
ซีโร่นี่มันมันไม่ใช่ของน้องคนเดียวมันเป็นของพี่ด้วย
เออ โอ้โห
ตบปากเด็กกระทืบเด็ก
โอ้โห
เพราะไม่ชอบเพราะมาแย่งตัวของเขาเพราะผมจองซีโร่
อ๋อ คือจะเลือกซ้ำไม่ได้เลย
เขาเรียกว่าไม่ได้คือเรียกว่ารักตัวนี้เออ
โอ้ โอ้ มึงเป็นผู้ใหญ่ที่น่ากระทืบมาก
<laughs> เอาก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับ
อ่าครับ
ห้าตัวที่เราแนะนำมานะครับก็มีทั้งมีทั้งเบลซ่ามีทั้งตัวของอาร์ค
อ่าใช่ อ่า อ่า
เอ็ก
เออ
ออฟและก็ตัวของซีโร่โอ้โหผมบอกเลยว่าทุกตัวในชุดเกราะสวยงามทุกตัวแต่ลืมบอกไปว่าซีโร่เนี่ยได้ชุดเกราะของโนอามานะ Ultimate Engine
ใช่ อ่าแน่นอนฮะ อ่าครับ ผม เออครับผม
เอออ่ะบอกที่มาที่ไปเล็กน้อยก่อนแล้วกัน
อ่าอ่าใช่ฮะ
นะครับ
อันนี้เนี่ยก็ความคิดของเรานะ
อ่า
ถ้าตัวที่แบบว่าเป็นชุดเกราะอะไรแบบนี้
อ่า
ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยคับข้องใจว่าเฮ้ยทำไมตัวนู้นไม่มาตัวนี้ไม่มา
เออ
ความคิดของเราเข้าใจเปล่า
เออเออ
ถ้าเกิดคุณเนี่ยมีความคิดอ่าชอบตัวไหนเนี่ย
เออ
ก็อย่าลืมฮะพิมพ์บอกเป็น list ของตัวเองมาเลย
ชี้หน้าทำไมชี้หน้าทำไม
ดูหรือเปล่า ผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูตั้งใจดูเรา
โอเค
นะฮะ
อ่ะ อ่ะ เออ ไงนะ
เอามา
รายการสดนะ
มึงก็ตัดออกไปเลย
โอเค
เอามาเดี๋ยวเรามาขายของกันดีกว่า
อ่ะครับมานะครับอ่านี่ตัวหนังแมวนะครับอ่ะผมได้มาหนังแมวมาแล้วหนังแมวตัวสามร้อยบาทส่งฟรีผ้านุ่มใส่สบาย
ครับผม
ผมบอกเลยว่าผมเชียร์หนังแมวเลยเพราะหนังแมวราคาถูกด้วยและรุ่น
อ่า
limited ด้วย
ครับ limited อะไรของผมนี่ limited
limited ยังไงวะ
ผมผลิตมาน้อย
เอาที่ผลิตมาน้อยยังขายไม่ออกเลยชิบหาย
อ้าวก็ดูมึงอ่ะใครใครเขาอยากจะใส่วะเสื้อแบบเนี้ย
เสื้ออะไรมันชื่อว่าอะไร
หนังหมีแบบเนี้ย
เออแล้ว X X ตรงไหนต้อง
ก็ก็
X ตรงมอม้า
แล้วมึงเอ็กทำไมตรงมอม้า
เอาก็มันมันมันอาจจะเขียนผิดหรือเปล่า
อ๋อ
เหมือนแก้คำผิดอะไรเงี้ยหรือขวิดล้มมันมันอาจจะสกปรก
อ๋อนะ อ๋อครับ
กากบาทไปเลยไม่สกปรกอ่า
อ๋อ ครับผม อันนี้ก็อย่าลืมไปซื้อด้วยนะสี่ร้อยบาทเองถูกๆนะฮะ
อ่า
นะก็ limited นะหมดแล้วหมดเลยนะ
อาอา limited นะครับอ่ะตามนี้แล้วกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราเนี่ยมีอยู่สองแฟนเพจด้วยกัน
นะครับผม อ่าครับยังไง
ที่เป็นของแท้
ใช่ฮะ
มีโฟฟันคลับ
โชว์ฟันเฉย
อ่ะโฟฟันธรรมดาแล้วก็เพจมูฟี่ด็อก
ๆครับผม
นะครับสองเพจนี้สามารถพูดคุยกับเราได้
ครับ
นะครับหรือไม่ก็ติดตามชมหน้าพวกเราเนี่ยตาม YouTube ต่างๆก็ได้
โอ้โหยังไงบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นช่องโฟฟันช่องหลักช่องนี้
เออ
หรือไม่ก็ช่อง Movie Dog ที่สามารถสมัครสมาชิกได้
แน่นอน
คุยกับเราทุกสัปดาห์ทุกพุธคุยตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีห้า
อ่าครับผม
คุยกันแบบไม่หลับไม่นอน
โอ้โห
และก็ช่องน้องใหม่ของเรา
อ่าครับ
ช่องแจ๊ดมอทีวี
มอสแจ๊ส
เออ
นั่นแหละเป็นเกี่ยวกับสรุปโทคุนะฮะให้ได้ฟังกัน
เออ อ่าครับ
นะฮะติดตามทุกช่องทางด้วยนะฮะ
จ้า
ช่วยเราด้วยนะไม่งั้นเราจะไม่มีเงินไปจ่ายหนี้นะครับ
ครับ
อ่านะฮะอ่ะ
สร้างหนี้มาเยอะนะมือคนสร้างหนี้
ครับผม
อ่ะ
<laughs> เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับมันบังหน้ากูแล้วเอาจริง มึงต้องไม่บังไม่บังคนเดียวอะ
<laughs> ไม่รู้ว่าคลิปนี้มึงตัดมึงจะบังเรื่องของมึงบังหน้าตัวเองอะ
โอเค มันเป็น pattern เราไม่แต่งตัวลุ่มล่ามนะ
ไม่มีอะ
รอบก่อนเนี่ยโอ้โหลุ่มล่ามเหลือเกินเฮียกางเกงลงหลวมเนี่ยมึงไม่ไปทำดีๆวะไม่ซื้อใหม่วะ
ทำไม <laughs> ซื้อทำไมใหม่มันใส่ใส่ได้เออผมผมไม่ได้ใส่ออกนอกบ้านเนี่ยกูใส่ในบ้าน
โอเคนะ ยืดอะไร โอเค โอเค
หลุดตูดก็เรื่องของกู
โอเค